นี่คืองานแต่งงานนะครับของชาวไทยลื้อที่เอิกเกริกมาก นั่นคือขบวนแห่เจ้าบ่าวนะครับ นี่คือพวกที่ต่อรองค่าประตูกัน ว่าจะเอาค่าประตูอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าตกลงไม่ได้ก็คือยังเข้าบ้านเจ้าสาวไม่ได้ ขบวนแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ งานแต่งงานของพี่น้องชาวไทยลื้อนะครับนี่คือขบวน แห่เจ้าบ่าวกำลังมาถึงบ้านเจ้าสาวหน้าบ้านพอดี คือบรรดาเพื่อนๆของเจ้าบ่าว เออมาได้มามา ให้เอาเฮ้ยนะนะนาไล นี่คือสถานการณ์การต่อรองค่าประตูนะครับ
การไม่ออกลงต้องใส่ทำเลย เข้าไปเต้นใส่อ่ะ เมื่อเมื่อเมื่อไม่ออกลงใส่ปากตุ้ยมา
พี่ใหม่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอไว้นึงเนอะอนุญาตเถอะพี่ใหม่เอากัน <laughs> อันนี้นี่เป็นอันพออาจารย์เพิ่นจะมาหายหมู่ขวัญนะมาหายหมู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวโอ้เจ้าสาวก็งามเจ้าบ่าวก็หล่อแล้วก็มีเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวด้วยมีขันหมากอาจารย์เพิ่นกำลังติดทำพิธีอันนี้หมู่เต่าตุ่มขุนพ่อแม่แก่นายเนาะเฒ่าแก่แสนในบ้านในโขงแล้วก็ญาติพี่น้องมิตรสหายคำตั้งหลายพร้อมเพรียงกันกูฝ่ายกันนะกำลังติดทำพิธี อ๋ออันไหนเป็นปางแขกปล่อยปางแขกเนาะเขาปางแขกมัดมือเขาหมูขวัญเอ่อของพี่น้องเจ้าไตลือค่ะเนาะที่บ้านน้ำลกเก่าเมืองพงเมืองตาขี้เหล็กรัฐฉานประเทศพม่าอ่าพิธีเข้าพิธีมงคลสมรสนะครับของพี่น้องชาวไทยลื้อที่บ้านน้ำหลกเมืองพงท่าขี้เหล็กรัฐฉานประเทศเมียนมาครับผู้ใหญ่บ้าน
พ่อแม่เจ้าบ่าวพ่อแม่เจ้าบ่าวกินตัวเลยแม่เจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าว
ผู้นำหมู่บ้าน มัดมือผูกขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นคนแรก
กินตัวมัน แล้วก็พ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาวก็มาเรียงกันไป
นี่คือพ่อของเจ้าบ่าว
ตองเนอะเด้อตอง
พ่อของเจ้าบ่าวกับแม่ของเจ้าบ่าวกำลังจะให้ทองกับลูกสะใภ้นะครับนี่คือประเพณีของพี่น้องชาวไทยลื้อที่สืบสร้างกันมาอย่างยาวนานครับซึ่งก็หาดูได้ยากนะครับเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละประเทศนั้นประเพณีวัฒนธรรมก็มักจะต่างกันไปนะครับแต่นี่คือวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยลื้อที่อาศัยอยู่ที่เมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานประเทศเมียนมานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วคราวหน้าผม saikhamlway Tai ในช่อง Channel นี้จะได้นำคลิปประเพณีและวัฒนธรรมและสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ทุกท่านอาจไม่เคยเห็นก็ได้นะครับในบรรยากาศที่เป็นอีกแบบหนึ่งมานำเสนอแก่ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นการศึกษาและความบันเทิงด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสวัสดีครับ